สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มานะคะทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ สบายๆนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็บรรยากาศที่ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศก็ลดลงพอสมควรนะคะ เราอาจจะได้สัมผัสบรรยากาศหนาวค่ะ ในช่วงวันสองวันนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าชีวิตเราจะต้องกระทบหรือเจอกับอะไรบ้าง เราก็ต้องทำจิตใจเราให้เข้มแข็ง ทำสุขภาพเราให้เข้มแข็ง ให้พร้อมรับกับทุกๆอย่าง กับทุกสภาวะที่มันจะเกิดขึ้น วันนี้หลายคนบ่นขายของไม่ดี หลายคนบ่นว่าเงียบมาก หลายคนบ่นว่าไม่รู้จะไปทางไหนดี หลายคนยังคนลังเลว่า เอ๊ะ ตกลงฉันจะไปต่อกับผ้ามือสองไหม หรือฉันควรจะไปต่อกับอะไรที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ไหม ความเงียบ นะคะ มันก็มีนะหลายนัยยะนะคะ ความเงียบมันก็แฝงไปด้วยหลายรูปแบบ สำหรับใครบางคนนะคะ ที่ขายผ้ามือสองอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เกิดสภาวะความเงียบ นะคะ เกิดความกดดันภายใต้ความรู้สึกตัวเองลึกๆว่าวันนี้นะคะ มีคำถามให้กับตัวเองว่าวันนี้ ฉันจะไปต่อได้ไหม และฉันจะขายให้ใคร ทำไมวันนี้ตลาดเงียบจัง ทำไมวันนี้ไลฟ์สดคนดูน้อยจังนะคะ ทำไมวันนี้ เพจ Facebook ปิดกั้นจัง คำถามเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามันวนเวียนอยู่พี่pikจะมีคำตอบให้คุณ คำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่คำตอบที่ใครมาให้คำตอบคุณนะ คุณต้องหาคำตอบให้ตัวคุณเองด้วยตัวของคุณเอง วันนี้ คุณต้องเข้าใจในสภาวะ นะคะเศรษฐกิจ บ้านเมืองที่มันเป็นอยู่ อันนี้ก็คือ1 2มันอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ภายในร้านคุณหรือ สิ่งที่คุณทำอยู่ มันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว ถ้าคุณยังคงนอนรอความเงียบ หรือนอนรอว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็คงดีนะคะ การรอคอยมันอาจจะไม่ได้สิ้นสุดอยู่ที่ความสำเร็จเสมอไป นะคะ บางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ กล้าที่จะออกมาเดินนอกกรอบ เช่น วันนี้ถ้าเกิดว่าเราขายของไม่ดี แล้วเราขายออฟไลน์อยู่เนี่ย ทำยังไงเราถึงจะขายดี วันนี้เราขายตลาดช่วงเย็น หรือเราขายตลาดอยู่กับที่ แล้วมันเงียบ เราต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอกไหม หรือเราอาจจะต้องเพิ่มรอบในการขายของไหม พี่pikเคยเล่าให้ฟังคลิปหนึ่งว่าพี่pikขายของวันหนึ่ง4ตลาด ตลาดเช้า แล้วก็ตลาดช่วงประมาณสักประมาณ ตลาดพี่pikขายตอนเช้าประมาณสักตีห้าไปจนถึง2โมงเช้าไม่เกินนะคะ แล้วก็พี่pikก็ไปจอดขายตามชุมชนที่เขามีคนเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงประมาณแบบเขาจะเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยนะคะ ตามแหล่งอุตสาหกรรม ตามแหล่งที่มีคนเดินพลุกพล่านนะคะ ที่เขาจะต้องออกมากินข้าวกลางวันนะจุดหนึ่ง แล้วก็ตลาดเย็นจุดหนึ่ง แล้วก็ตลาดกลางคืนอีกจุดหนึ่ง วันหนึ่งขาย4ตลาด ตลาดนี้ขายไม่ดีก็พาดไปตลาดนู้น ตลาดนู้นขายไม่ดีก็พาดไปตลาดนู้นนะคะ แล้วก็ดีไม่ดีก็เราก็อาจจะทำตลาดออนไลน์พ่วงไปด้วย โพสต์ไปเถอะ ถึงไม่มีคนซื้อก็โพสต์ไปเถอะ อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเราต้องทำอะไร บางคนบอกว่าโพสต์ไม่มีคนกดไลค์ โพสต์ไม่มีใครคอมเมนต์เลย เพื่อนในเฟซไม่มีใครคอมเมนต์เลยสักคน เวลาที่เราโพสต์ขายของเพื่อนไม่สนับสนุนแม้แต่กดไลค์ยังไม่ได้เลย คุณจะได้รู้ไงคะว่าสังคมที่คุณอยู่เป็นยังไง สังคมที่คุณอยู่เพื่อนใน Facebook ของคุณ ไม่ได้สนับสนุนการทำมาหากินของคุณ แล้วคุณจะเก็บเขาไว้เพื่ออะไร คุณก็ต้องคิดค่ะ ต้องคิดให้เป็น ต้องคิดให้แตกด้วยตัวของเราเองว่าเพื่อนนะคะ ที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนจริงๆเนี่ย เขาจะต้องสนับสนุนการทำมาหากินของเรา เราก็ต้องสนับสนุนการทำมาหากินของเขา หรือว่าเราเคยเป็นอย่างนั้น เราเคยสนับสนุนการทำมาหากินของคนอื่นหรือเปล่า ทำไม มันก็ต้องเป็นกระจกส่องสะท้อนกลับมาหาเรา ก็เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้การขายของ การทำมาหากิน ถ้าจะมองในรูปแบบหนึ่ง ในมุมของคนกลุ่มหนึ่ง จะมองว่าการทำมาหากินมันยาก แต่ทำไมกับอีกคนหนึ่งมันง่าย ทำไมบางคนไม่ได้แพ็คของเลย ทั้งวันก็ไม่ได้แพ็คสักชิ้น แต่ทำไมสำหรับบางคนทำไมโอ้โหแพ็คของ ขายของกันขายดีไม่รู้กี่บ้านต่อกี่บ้าน ไม่รู้วันหนึ่งคือแพ็คของไม่ทันส่งของไม่ทัน ถามว่าสิ่งเหล่านี้เรามองเห็นวันนี้ที่เขาสำเร็จใช่ไหม ถูกต้องไหมคะ วันนี้เรามองเห็นเพราะว่าเรามองเห็นตอนนี้ที่เขาขายดี แต่ในวันที่เขาขายไม่ดี เราไม่รู้เลยว่าก่อนที่เขาจะขายดี เขาทำอะไรกันมาบ้าง เขาอาจจะต้องฝึกฝนอย่างหนัก เขาอาจจะต้องทำงานแข่งกับเวลา เขาอาจจะต้องอดหลับอดนอน เขาอาจจะต้องทำในขณะที่เขาต้องแบบให้ความรู้สึกกับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาต้องรู้สึก แต่เขาเก่ง เขาก้าวข้าม เขาผ่านมันได้ แล้วเขาก็ทำมันสำเร็จ เช่นวันนี้ พี่pikอยากให้ทุกคนนะคะ ที่วันนี้อาจจะรู้สึกท้อแท้ รู้สึกหมดกำลังใจ ถ้าวันนี้เรายังคงมีที่ซุกหัวนอน ถ้าวันนี้เรายังคงมีโทรศัพท์ดีๆสักหนึ่งเครื่องนะคะ ได้ดู ได้ชมนะคะ แล้วก็ได้มีความบันเทิงในโทรศัพท์ ชีวิตของคุณมันไม่ได้ด้อยค่า ชีวิตคุณมันไม่ได้แย่กว่าใคร แต่สิ่งที่แย่อาจจะเป็นจิตใจเราที่รู้สึกกดดันตัวเองมากเกินไป มันก็เลยทำให้เราแย่ ฟื้นฟูร่างกายจิตใจตัวเองให้ลุกขึ้น แล้วมองสิ่งรอบๆข้างว่าวันนี้ ถ้าเกิดว่าวันนี้มันเหมือนเมื่อวาน ลองทำวันนี้ให้มันเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวาน แล้วรอดูผลลัพธ์มัน วันนี้อยากหวังมีชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่เรายังคงเดินอยู่ที่เดิม ย่ำอยู่ที่เดิม แล้วหวังการเปลี่ยนแปลง แน่นอนค่ะ มันเป็นไปได้ยากมากนะคะ เส้นทางใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะเริ่มต้นไปเส้นทางใหม่ๆ บางครั้งเส้นทางมันอาจจะรกทึบ เพราะมันไม่มีคนเดิน แต่ถ้าเกิดคุณลองเดิน คุณอาจจะถึงช้าหน่อย แต่แสงสว่างมันอาจจะอยู่ที่ปลายอุโมงค์ก็ได้ ไม่มีผิดถูก นะคะ ถ้าเราจะทำ เราทำอะไรเราทำไปเถอะ เราไม่ได้เดือดร้อนใคร แต่pikอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าวันนี้นะคะ ชีวิตเรามันเหมือนเดิม ขายของก็ไม่ดีเหมือนเดิม เราลองเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนการกระทำของเราใหม่ เผื่อว่าผลลัพธ์ใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้นกับเรา พี่pikฝากเป็นกำลังใจทุกคนที่ตอนนี้อาจจะท้อขายของไม่ดี หรือวันนี้อาจจะแบบว่ามันไม่เหมือนก่อน ขายของไม่เหมือนก่อน ถูกต้อง วิวัฒนาการโลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว ถ้าเรายังคงทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเหมือนเดิม ถามว่าผลลัพธ์มันจะเหมือนเดิมไหม มันไม่เหมือนเดิมหรอกทุกคน มันต้องเพิ่มขึ้น แล้วก็มากขึ้นกว่าเดิม นะคะ เมื่อหลายปีก่อนพี่pikทำคลิปวิดีโอลง YouTube พี่pikไม่มีผมหงอกสักเส้นนะ ตอนนี้pikมีผมหงอกทั่วทั้งหัวเลย นะคะ พี่pikไม่ยอม บางคนบอกว่าทำไมไม่ย้อมมันดูแก่ ไม่เป็นไร เพราะว่าpikต้องการจะให้ทุกคนมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ ตัวเราก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้เรายังคงจมปลักอยู่ที่เดิม เราไม่เดินไปข้างหน้า เราก็อยู่ที่เดิม แต่อย่างเดียวเลยค่ะ ที่มันไม่ได้อยู่ที่เดิมก็คือ ความแก่ ร่างกายไม่ได้อยู่ที่เดิม มันเสื่อมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาและอายุของคุณ เป็นกำลังใจให้ลุกขึ้น ฟังคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาบ้าง เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนไปต่อได้ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้นะคะ